ค่ะลูกๆทุกคนเหมือนเดิมทักษะการคิดเลขเร็วนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนทักษะการบวกแบบเติมเต็มการทำแบบเติมเต็มเป็นยังไงแล้วก็ทำให้เป็นหนึ่งทำให้เป็นเลขกลมๆเช่นสิบ ยี่สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพันอย่างนี้นะคะโดยวิธีการยืมอาจะทำยังไงเรามาดูตัวอย่างนะคะลูกดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันดูข้อที่หนึ่งนะคะดูข้อที่หนึ่ง ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน ข้อที่หนึ่งนะคะยี่สิบสี่บวกสี่สิบเก้า ทำยังไงนะคะก็ทำสี่สิบเก้าให้เป็นห้าสิบโดยที่ไปยืมยี่สิบสี่มานั้นสี่สิบเก้าทำให้เป็นห้าสิบไปยืมยี่สิบสี่มาเท่าไหร่ลูกไปยืมยี่สิบสี่มาหนึ่งนะคะไปยืมยี่สิบสี่มาหนึ่ง ยี่สิบสี่ให้เขายืมไปหนึ่งก็เหลือยี่สิบสามเพราะนั้นห้าสิบบวกยี่สิบสามก็จะเป็นเจ็ดสิบสามอ่ะข้อที่สอง สี่สิบเจ็ดบวกเก้าสิบเก้านะคะสี่สิบเจ็ดบวกเก้าสิบเก้า สี่ เก้าสิบเก้าทำให้เป็นหนึ่งร้อยไปยืมเข้ามาหนึ่งเพราะนั้นสี่สิบเจ็ดให้ไปยืมไปหนึ่งก็เหลือสี่สิบ หกก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ หก ข้อที่สาม เก้าสิบเจ็ด นะคะทำให้เป็นหนึ่งร้อยไปยืมเข้ามาเท่าไหร่คะไปยืมเข้ามาไปยืมเข้ามาสามอ้าวครูเขียนไว้ข้างล่างเนาะไปยืมเข้ามาสามนะคะแล้วสามสิบเจ็ดให้เขายืมไปสามเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือเท่าไหร่เหลือสี่เอ่อ เหลือสามสิบเท่าไหร่ลูก สามสิบสี่นั่นเหลือสามสิบสี่ก็จะเป็นหนึ่งร้อย สามสิบสี่นะคะ ข้อที่สี่ ยี่สิบแปดบวกยี่สิบเก้าบวกสามสิบนะคะอ่ะตัวนี้มันเป็นโลดกลมๆแล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเนาะนี้มาดูสะยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าทำให้เป็นสามสิบนะคะยี่สิบเก้าทำให้เป็นสามสิบไปยืมเข้ามาหนึ่งไปยืมเข้ามาหนึ่ง ดูตรงนี้ยี่สิบแปดให้เขายืมไปหนึ่งเมื่อกี้นี้เหลือเท่าไหร่เหลือยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นบวกกันสามสิบบวกสามสิบเป็นหกสิบ หกสิบบวกยี่สิบเอ็ดเป็นเป็นหกสิบเป็นเท่าไหร่คะ เป็น แปดสิบเจ็ด นะคะอ่ะข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้า ห้าสิบหกบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเราทำให้เป็นเท่าไหร่ดีทำให้เป็นสองร้อยนะคะทำให้เป็นสองร้อยไปยืมเข้ามาเท่าไหร่ดีลูกไปยืมสองเพราะนั้นก็ห้าสิบหกให้เขายืมไปสองเหลือห้าสิบสี่เพราะฉะนั้นข้อนี้คือสองร้อย ห้าสิบ สี่ ข้อที่หกอ่ามาดูข้อที่หกนะคะยี่สิบแปดบวกยี่สิบเก้าบวกสามสิบบวกสามสิบเอ็ดบวกสามสิบสองอ่ามาดูตัวแรกยี่สิบแปดทำให้เป็นสามสิบไปยืมเข้ามาเท่าไหร่ไปยืมเข้ามาสองเพราะฉะนั้นดูตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้ สามสิบสองให้เขายืมไปสองเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือสามสิบใช่ไหมคะ ยี่สิบเก้าทำให้เป็นสามสิบ ไปยืมเข้ามาเท่าไหร่ไปยืมเข้ามาหนึ่งนะนั้นสามสิบเอ็ดตัวนี้ให้เขายืมไปหนึ่งเหลือสามสิบอ้าวทีนี้บวกกันสามสิบบวกสามสิบเป็นหกสิบบวกสามสิบเป็นเก้าสิบ บวกสามสิบเป็นร้อยยี่สิบและบวกสามสิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะอ่ะข้อที่เจ็ด เก้าร้อยเก้าสิบเก้าทำให้เป็นหนึ่งพันทำให้เป็นหนึ่งพันไปยืมเข้ามาหนึ่ง นะคะเก้าร้อยเก้าสิบแปดทำให้เป็นหนึ่งพัน ไปยืมเข้ามาเท่าไหร่ลูกไปยืมเข้ามาสองเพราะนั้นไปยืมเข้ามาทั้งหมดเท่าไหร่นี่สองกับหนึ่งเป็นสามไปยืมเข้ามาสามเพราะนั้นเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดให้เขายืมไปสามเหลือเก้าร้อยเก้าสิบสี่เพราะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งพัน สองพัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ข้อที่แปด เก้าสิบเจ็ดบวกเก้าสิบเจ็ดบวกหกบวกห้า เก้าสิบเจ็ดทำให้เป็นหนึ่งร้อยไปยืมเข้ามาเท่าไหร่คะไปยืมมาสาม เก้าสิบเจ็ดทำให้เป็นหนึ่งร้อยก็ไปยืมเข้ามาสาม สามบวกกับสามเป็นหกเพราะนั้นเราไปยืมเข้ามาแล้วหก หกตัวนี้ให้เขายืมไปหกเป็นไงหมดไป นะคะหมดไปเหลือหนึ่งร้อย บวกหนึ่งร้อยแล้วก็เป็นสองร้อย สองร้อยเท่าไหร่ลูกนี่สองร้อยห้า นะคะข้อที่เก้า ข้อที่เก้า เจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกสิบหกอ้าวเจ็ดทำให้เป็นสิบไปยืมเข้ามาสาม แปดทำให้เป็นสิบไปยืมเข้ามาสอง เก้าทำให้เป็นสิบไปยืมเข้ามาหนึ่งไปยืมเข้ามาทั้งหมดเท่าไหร่นี่สาม ห้าหกเพราะนั้นข้อตัวนี้เป็นสิบหกนี่ให้เขายืมไปหกเหลือ สิบเพราะนั้นบวกกันสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเพราะนี้ตอบสี่ สิบ นะคะข้อนี้สิบห้าบวกสิบห้าเป็นสามสิบ สิบห้าบวกสิบห้าก็เป็นอีกสามสิบก็จะเป็นหกสิบอ่านะคะคลิปนี้นะคะคลิปนี้การบวกแบบคิด แบบเติมเต็มนะคะลูก สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะทักษะการคิดเลขเร็วอีกแล้วนะคะทักษะการคิดเลขเร็ววันนี้แม่ครูจะสอนเรื่องการลบเลขแบบเติมเต็มนะคะก่อนที่เราจะเรียนการลบเลขแบบเติมเต็มเรามาทบทวนการบวกเลขแบบเติมเต็มก่อนนะคะการบวกเลขแบบเติมเต็มก็ทำยี่สิบเก้าให้เป็นสามสิบนะคะไปยืมมาหนึ่ง เพราะนั้นสิบสามให้เขายืมไปหนึ่งก็เหลือสิบ สองก็จะเป็นสามสิบ สี่สิบก็จะเป็นสี่สิ สิบสองนะคะทำเก้าสิบเก้าให้เป็นหนึ่งร้อยไปยืมเข้ามาเท่าไหร่คะไปยืมเข้ามาหนึ่งนั้นสี่สิบสองให้เขายืมไปหนึ่งก็เหลือสี่สิบเอ็ดก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะการบวกเลขแบบเติมเต็มให้เอาไปลบนะคะจากจำนวนที่เราต้องการบวกนะคะทีนี้การลบเลขแบบเติมเต็มนะคะให้นักเรียนเอาไปลบเออไม่ใช่เอาไปบวกเข้าเอาไปบวกเข้านะคะไปบวกเข้าเช่นเจ็ดสิบสามลบยี่สิบเก้า ทำยี่สิบเก้าให้เป็นสามสิบ ไปยืมเข้ามาเท่าไหร่ไปยืมเข้ามาหนึ่งให้ไปบวกเข้าเจ็ดสิบสี่เออเจ็ดสิบสามบวกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดสิบสี่เอาเจ็ดสิบสี่ลบกับสามสิบ นะคะก็จะเป็นเท่าไหร่คะเป็นสี่สิบสี่นะคะเป็นสี่สิบสี่ ข้อที่สองนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบสามลบเก้าสิบแปดทำเก้าสิบแปดให้เป็นหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยไปยืมเข้ามาสองนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบสามบวกเพิ่มบวกเพิ่มอีกสองก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะหนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อยหมดไปก็เหลือยี่สิบห้าข้อที่สามนะคะข้อที่สาม สามร้อยหกสิบสี่ลบเก้าสิบเก้าลบเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าทำให้เป็นหนึ่งร้อยไปยืมเข้ามาหนึ่งเหมือนกันเก้าสิบแปดทำให้เป็นหนึ่งร้อยไปยืมเข้ามาสองเพราะฉะนั้นยืมให้เขาไปยืมเข้ามาทั้งหมดสามเอาไปบวกเพิ่มนะคะสามร้อยหกสิบสี่บวกเพิ่มเป็นสามร้อยหกสิบ เจ็ดนะคะสามร้อยหกสิบเจ็ด สามร้อยลบหนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อยก็จะเหลือเหลือเท่าไหร่คะลูก ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ข้อที่สี่แปดสิบสี่ลบสิบเก้าลบสิบเก้าลบสิบเก้าทำสิบเก้าให้เป็นยี่สิบไปยืมมาหนึ่งสิบเก้าให้เป็นยี่สิบไปยืมมาหนึ่งสิบเก้าทำให้เป็นยี่สิบไปยืมมาหนึ่งนะคะเพราะนั้นไปยืมมาสามบวกเพิ่มเข้าไปสามแปดสิบสี่บวกเพิ่มเออบวกเพิ่มสามเป็นแปดสิบเจ็ดก็จะเป็น ยี่แปดสิบลบยี่สิบก็จะเป็นหกสิบ เป็นลบอีกยี่สิบเป็นสี่สิบลบยี่สิบก็เหลือยี่สิบก็จะเป็นเท่าไหร่นี่เป็นยี่สิบเจ็ดนะคะข้อที่ห้าข้อที่ห้าเห็นไหมหนึ่งร้อยสามสิบห้าลบสิบเก้านะเออหนึ่งร้อยสามสิบห้าลบเก้าสิบหกทำเก้าสิบหกให้เป็นหนึ่งร้อยนะคะไปยืมมาสี่เพราะนั้นเราไปบวกเพิ่มอีกสี่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกเพิ่มอีกสี่เป็นหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเอาหนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อยเหลือหมดไปสามสิบเก้าลบ ก็เหลือเท่าไหร่คะเหลือสามสิบเก้าเพราะฉะนั้นทักษะการลบเลขแบบเติมเต็มนะคะให้เอาไปบวกเพิ่มให้เอาไปบวกเพิ่มนะคะทีนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ นะคะให้นักเรียนทำทั้งหมดอ่ากี่ข้อ ทั้งหมด นะคะทั้งหมด ทำแค่นี้ก่อนนะคะ ทั้งหมดมันไม่เห็น อ่ะ ทั้งหมดสิบ ทั้งหมดห้าข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เรียนลองทำดูนะคะลูก เดี๋ยวคลิปต่อไปคุณครูจะมาเฉลยนะคะ อ่ะ แล้วทักษะการคิดเลขเร็วแบบการลบแบบเติมเต็มให้เอาไปบวกเพิ่มนะคะ ให้เอาไปบวกเพิ่มนะคะ ให้เอาไปบวกเพิ่ม อ่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนะคะลูก มาดูข้อที่หกนะคะ สี่ร้อยหกสิบสอง ลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ทำ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ให้เป็น สองร้อย นะคะ โดยไปยืมมา สาม นะคะ แล้ววิธีการลบ วิธีการลบให้เอาไปบวกเพิ่มนะคะ สี่ร้อยหกสิบสอง บวกเพิ่มอีก สาม ก็เป็น สี่ร้อยหกสิบห้า นะคะ สี่ร้อยหกสิบห้า ทีนี้เอา สี่ร้อย ลบ สองร้อย เหลือ สองร้อย เพราะนั้นจะเหลือ สองร้อยหกสิบห้า นะคะ ข้อที่เจ็ด สองพันห้าสิบสาม ลบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทำ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ให้เป็น หนึ่งพัน นะคะ โดยไปยืมมา หนึ่ง นะคะ เอาไปบวกเพิ่มนะคะ เอาไปบวกเพิ่มก็จะเป็น สองพัน เท่าไหร่คะ สองพันห้าสิบสี่ นะคะ สองพัน ลบ หนึ่งพัน เหลือ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นตอบ หนึ่งพันห้าสิบสี่ นะคะ ข้อที่แปด หกร้อย ลบ เก้าสิบ ห้าสิบเก้า หกร้อย ลบ ห้าสิบเก้า ลบ สามสิบเก้า ทำ ห้าสิบเก้า ให้เป็น หกสิบ ไปยืมเข้ามา หนึ่ง ทำ สามสิบเก้า ให้เป็น สี่สิบ ไปยืมมา หนึ่ง เอาไปบวกเพิ่ม ไปบวกเพิ่มเท่าไหร่คะลูก เอาไปบวกเพิ่ม สอง ก็จะเป็น หกร้อยสอง นะคะ หกร้อยสอง อันนี้ หกสิบ กับ สี่สิบ นะคะ ก็จะเป็น หกร้อย ลบ สี่สิบ เออ ไม่ใช่ หกร้อย ลบ หกสิบ ลบ สี่สิบ นะคะ ก็จะเป็น ห้าร้อยสอง นะคะ ข้อที่เก้า สองร้อย ลบ สี่สิบเก้า ลบ สี่สิบเก้า ทำ สี่สิบเก้า ให้เป็น ห้าสิบ ไปยืมมา หนึ่ง สี่สิบเก้า ทำให้เป็น ห้าสิบ ไปยืมมา หนึ่ง นะคะ เพราะนั้นดูตรงนี้นะคะ ไปยืมเข้ามา สอง ให้เอาไปบวกเพิ่ม ให้ไปบวกเพิ่มก็จะเป็น สองร้อยสอง นะคะ สองร้อย ลบออก ห้าสิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบอีก ห้าสิบ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อย นะคะ ตอบ หนึ่งร้อยสอง นะคะ ข้อที่สิบ หกพันสิบ ลบ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทำให้เป็น ห้าพัน ห้าพัน โดยไปยืมเข้ามาเท่าไหร่ ยืมเข้ามา ห้า นะคะ ไปยืมห้า ห้า เมื่อไปยืมก็ต้องบวกเพิ่มไป ห้า นะคะ ก็จะเป็น หกพัน สิบ ห้า หกพันออกห้าพันเหลือหนึ่งพันก็จะตอบหนึ่งพันสิบห้านะคะ นี่คือทักษะการคิดเลขเร็วแบบการลบเลขแบบเติมเต็มนะคะ การลบเลขแบบเติมเต็มให้เอาไปบวกเพิ่มนะคะ ให้เอาไปบวกเพิ่ม ส่วนการลบการบวกเลขแบบเติมเต็มให้เอาไปลบออกนะคะนักเรียนพอเข้าใจไหมคะลูก นะคะ พอเข้าใจไหมคะ นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนทักษะการคิดเลขเร็วแบบใหม่อีกนะคะ แค่นี้ วันนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย